Episode ที่ 13 คดีฟอกเงิน ในกรณีที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานฟอกเงิน ถ้าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดจะมีวิธีแก้อย่างไร
สวัสดีค่ะ พบกับรายการกฎหมายสบายๆ โดยสมาคมนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ เช่นเดิมค่ะวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์ประมาณเรืองวัฒนวณิชนะคะ เราพูดคุยกันเรื่อง คดีเกี่ยวกับการฟอกเงินค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับน้องเอแคร์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะอาจารย์คะครั้งที่แล้วเราพูดเกี่ยวกับ เอสงสัยว่าทำไมเวลา เราฟังข่าวเนี่ยจะมีแบบว่าเขาโดนตั้งข้อหาเกี่ยวกับ การฟอกเงินอ่ะ
ว่า อาหาร
ทีนี้เนี่ยก็เลยสงสัยว่าที่ถามอาจารย์ไว้ไปในครั้งที่แล้วนะคะว่าข้อหาหรือว่าความผิดอะไรบ้างที่จะพ่วงข้อหาฟอกเงินค่ะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับ เวลาฟอกเงินเมื่อกี้คำที่เราพูดกันแล้วว่า เวลามันไม่รู้ที่มาที่ไป เราเอากฎหมายฟอกเงินไปใช้เลย
ค่ะ อืม
ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยเรามีรู้ที่มาที่ไปแล้ว
ค่ะ
เราก็กฎหมายฟอกเงินไปใช้อีกว่าที่มาที่ไปของการกระทำความผิด
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกความผิด
เช่นอะไรบ้างคะอาจารย์
เป็นความผิดมูลฐานที่จะใช้กฎหมายฟอกเงิน
เรียกว่าความผิดมูลฐานคือต้องมีความผิดนี้ก่อนแล้วก็จะพ่วงด้วย
ครับ พ่วงด้วยคดีฟอกเงิน
ข้อหาฟอกเงินค่ะ
ทีนี้มันมีการทำความผิดพวกนี้อยู่แต่ปรากฏว่าคุณมันรวยผิดปกติ
ค่ะ
แล้วผมมีข้อมูลว่าคุณเกี่ยวข้องกับความผิดมูลฐาน
อ่า
แต่ผมหลักฐานคุณน่ะผมจะจัดการคุณความผิดมูลฐานไม่ได้
ค่ะ
ผมขออายัดเงินคุณเลย
อ๋อมีคดีเกี่ยวกับอะไรบ้างคะที่เท่าที่เอทราบก็คดียาเสพติดหนึ่งละอ่ะ
นี่ คือคดียาเสพติดนี่คดีแรกเลย
ค่ะ
คดีแรกเลยปราบปรามเส้นทางทางการเงินก่อน
ค่ะ
ในคดียาเสพติดอันดับแรกก่อนคดียาเสพติดคือพวกค้าพวกขายพวกจำหน่ายพวกผลิตพวกนำเข้าพวกความผิดพวกนี้หมด
ที่เกี่ยวข้องหมดเลย
อะไรมาเกี่ยวข้องเลยแต่พวกเสพนี่พวกผู้ป่วยคุณรักษาไปผมคุณไม่เป็นไรผมยึดอายัดอยู่แล้ว
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
พวกผู้เสพผู้ป่วยอะไรพวกนี้นะแต่เนี่ยู
ค่ะ ผ้เสพนี้ต้องเสียเงิน
พวกกระบวนการการเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดเนี่ย โดนหมด
ค่ะอาจารย์
คดีกฎหมายฟอกเงินอันที่สองความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
ค้ามนุษย์ยังไงคะอาจารย์
ก็ค้ามด้วยคนลงเป็นทาสไงเอาคนขนคนไปเนี่ย
อืม ยังเดี๋ยวนี้ยังมีเป็นทาสกันเหรอคะอาจารย์
ไปนะ หากิ นกับมนุษย์เนี่ยเอามนุษย์ลงไปอย่างสมมติเอาเด็กจำนวน10
อ๋อ
คน 20 คนลงไปเป็นขอทาน
อืมค่ะเรียกว่า
มีรายได้จากเด็กขอทานตรงนี้เด็กเขาเรียกค้ามนุษย์
ค่ะ
เอาผู้หญิง100 คน
ค่ะ
ปุ๊บไปค้าประเวณี
โอ้
ค้าประเวณีก็มีรายได้จากคนแต่ละคนจากการค้าประเวณีเขาเรียกค้ามนุษย์
มีรายได้จาก
นี่เป็นความผิด
ขาการค้ามนุษย์อืม
มูลฐานละ
ค่ะ
ยาเสพติด
ค่ะ
ค้ามนุษย์นะ
ค้ามนุษย์ค่ะ
แล้วก็ความผิดตามกฎหมายอาญานะพวกเป็นธุระจัดหาล่อลวงชักพา เป็นธุระจัดหาล่อลวงชักพาพวกนี้นะพาให้มีการกระทำอนาจารหรือก็กระทำความผิดจากการค้าประเวณี
ค่ะ ค่ะ อืม
ความผิดจากการค้าประเวณีก็ดีพวกเป็นธุระจัดหาก็ดีตามประมวลกฎหมายอาญาก็ดี
ค่ะ
ที่ทำเป็นปกติธุระ หรือทำเป็นการค้าคือมีรายได้จากภาษาโบราณเขาเรียกแม่เล้าแมงดานึกออกไหม
อ๋อค่ะ
แม่เล้าแมงดาซ่องพวกนี้เนี่ยเป็นความผิดมูลฐาน
ค่ะ เป็นเรียกว่าค้ามนุษย์นะคะอาจารย์
ใช่ เรามีเวลาแค่นี้ตอนนี้พูดได้แล้วยาเสพติดกับเรื่องการค้ามนุษย์
หลักๆนะคะแล้วก็จะพ่วงคดีฟอกเงินมาด้วย
หลักๆนะครับแล้วยังมีอีก20คดีมูลฐาน
อืม
ผมต้องใช้เวลาคุยกันอีกกี่ผมต้องใช้เวลาคุยกี่เทปหรือไม่ที่ต้องจัดไม่น้องเกแฮจัดเทปใหม่แบบชุดหนึ่งเลย2
ต้องติดตามกันต่อไป
ชั่วโมงมาเลยเอาว่าเรื่องความผิดมูลฐานมันมีอะไรบ้างอย่างนี้เดียว
ก็เป็นการกระทำความผิดกฎหมายและได้เงินจากการกระทำความผิดนั้น
แล้วเอากฎหมายฟอกกันไปยึดเลย
อ๋อค่ะ
ยึดอายัดเลยแล้วก็ไปร้องศาลขอให้เงินเหล่านี้ทรัพย์สินเหล่านี้ตกเป็นของแผ่นดินอย่างนี้
ค่ะ เรียกว่าเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดเป็นเงินที่ไม่สะอาดนะคะก็คือจะโดนข้อหา ฐานฟอกเงินเข้าไปด้วย
คือฟอกกันตามไปด้วย
ค่ะ
นะครับ
วันนี้นะคะก็ได้รับความรู้นะคะจากอาจารย์ประมาณนะคะในเบื้องต้นเกี่ยวกับข้อหาฟอกเงิน ค่ะ
สองมูลฐานก่อน
สองมูลฐานก่อนก็คือยาเสพติดแล้วก็ค้ามนุษย์นะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ประมาณเรืองวัฒนวานิชค่ะ
ครับขอบคุณครับนักแขกครับ
ครั้งหน้านะคะเดี๋ยวเราจะ พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงินต่อค่ะก็ ติดตามกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กรุณากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และกดติดตามใน Facebook Fanpage กด Subscribe ใน YouTube Channel นี้ เพื่อติดตามและรับข้อมูลดีๆ ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ